ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผม เจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เจน้ำการค้านะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH ครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA MOBILE อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตกิจกรรม TOTY นะครับผม อัปเดตอะไร อัปเดตก็คือกิจกรรม TOTY นะครับ จะปรับปรุงนะครับผมแก้ไขนะครับผมในหลายๆจุดเลยนะ จากกิจกรรม TOTY นะครับที่ดำเนินมาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ อี เอ เนี่ยได้เห็นว่า feedback ของผู้เล่นเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เกี่ยวกับการเล่นกิจกรรมในที่ต่างๆหลายๆที่นะ ดังนั้นเนี่ย อี เอ ก็เลยจะปรับนะครับผม หลายจุดพอสมควรเลยนะครับผม โดยทาง อี เอ นะครับได้แจ้งออกมาใน community นะครับผมของ FIFA MOBILE นะครับผมในเพจนะครับผม ก็จะมีรายละเอียดชี้แจงเอาไว้อยู่ว่าจะปรับตรงไหนบ้าง แล้วก็มีแจ้งไว้ในทางเอ่อ Twitter ด้วยนะครับผมว่าจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขปรับปรุงนะครับผม อันนี้ก็เป็นที่เขาแจ้งไว้ใน Twitter นะครับผม รายละเอียดโดยคร่าวๆนะครับผม ซึ่งถ้าใครอยากดูเต็มๆก็ไปดูกันได้นะในทวิตนะครับผม แล้วก็มีลิงก์ให้กดด้วย ซึ่งถ้ากดเข้าไปในลิงก์อ่ะ มันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้น กว่าที่เขาเขียนไว้แค่นี้ เอาเรามาดูแค่รายละเอียดแค่นี้แบบคร่าวๆก่อนแล้วกัน มีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะมี New Exchange นะครับ ก็คือการแลกเปลี่ยนเนาะ ก็จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้แลกเปลี่ยนนะครับผม แล้วก็มีมี New Reward Path Player New Reward Path Player ก็คือไอ้ตรงน่ะ ไอเดลเปโลครับ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละจะมีการปรับปรุงนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ more skill game ครับ ก็คือเพิ่มจำนวน skill game นะครับผม ตรงหลักนั่นเองนะ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไง ทั้งหมดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง มาบอกให้ฟังนะครับผม แบบละเอียดเลยนะครับผม ยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปไล่ดูรายละเอียดแบบละเอียดเลยนะครับผมว่ามันจะปรับปรุงตรงไหนบ้างนะครับ ลืมบอกไปเลยนะครับผมว่า TOTY ที่จะปรับปรุงนะครับ มันจะปรับปรุงตอนไหน มันจะปรับปรุงตอนตีสองของวันพฤหัสไปวันศุกร์ที่กำลังจะถึงนี้เลยนะครับผม ก็เวลาเรื่องการปรับปรุงตอนไหนก็ตามนั้นเลยนะครับ ทีนี้เรามาลุยเรื่องรายละเอียดที่มันจะปรับปรุงกันดีกว่านะครับผม จุดแรกนะครับผมก็คือ Exchange นะครับ ตอนแรกนะครับที่มันอัปเดตกิจกรรม ที โอ ที วาย เข้ามานะ มันไม่ได้มีอะไรให้ Exchange เลยนะครับผมเกี่ยวกับกิจกรรม ที โอ ที วาย เนาะถูกต้องไหม มีแต่ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยตอนเนี้ยที่ผมเปิดให้ดูอยู่นะ แล้วการปรับปรุงคืนนี้ตีสองนะครับ มันจะมีอะไรเข้ามาบ้างล่ะ มันจะมีให้เรานะครับ เอานักเตะนะครับ ที โอ ที วาย นะครับผม โอ อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสามนะครับ สามารถแลกเปลี่ยนเป็นนักเตะ ที โอ ที วาย โอ อาร์ หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยห้า ได้ โดยการสุ่มนะครับผม อันนี้คือ rate อันแรกนะ rate อันต่อไปนะครับผมเป็นนักเตะ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยหก นะครับผม สามารถเอาไป Exchange เป็น โอ อาร์ หนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยแปด ที โอ ที วาย ได้แบบสุ่มนะครับผม rate ที่สอง ส่วน rate ที่สามก็คือนักเตะ ที โอ ที วาย โอ อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยแปด นะครับผม สามารถเอาไป Exchange เป็นนักเตะ โอ อาร์ หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยเก้า ที โอ ที วาย ได้นะครับผม ก็จะมีเข้ามาสามอันนะครับ แต่จำนวนครั้งเนี่ย แต่ละอันเนี่ยสุ่มได้กี่ครั้ง reset ทุกเท่าไหร่อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้แจ้งไว้นะ จะต้องรอมันเข้ามาจริงๆอ่ะ ถึงจะได้เห็นนะครับผม เพราะว่า อี เอ ไม่ได้บอกไว้จริงๆนะครับ แล้วการ Exchange นะครับ ตรงนี้นะที่ผมพูดไปสาม rate เมื่อกี้ มันจะไม่เกี่ยวข้องกับการ Exchange ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ อ่านี่ตรงนี้ จะไม่เกี่ยวข้องนะครับผมนี่ จะไม่เกี่ยวข้องกับอันนี้ห้าสิบครั้งไม่เกี่ยว โอเคนะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผม ตรงนี้ง่ายๆ ในส่วนต่อไปนะครับผมที่จะปรับปรุงนะครับ นั่นก็คือเส้นทางรางวัลนะครับผม จุดแรกนะครับที่จะปรับปรุงก็คือตรงนี้เลยนะครับ ตรงคานาวาโร่นะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนจากคานาวาโร่นะครับ เป็น โอ อาร์ หนึ่งร้อยหก ที โอ ที วาย นะครับผม แทน ก็น่าจะเป็นการสุ่มมั้ง เออ หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่น่าสุ่ม น่าจะเป็นตัวนักเตะ แต่ไม่รู้ตัวอะไรนะครับ เออ ต้อง ก็ต้องรอดูว่าว่าเป็นตัวอะไรอ่ะ หรืออาจจะเป็นการสุ่มเหรอวะ ไม่น่าใช่นะ ผมว่าน่าจะเป็นการันตีนะ ก็ต้องรอลุ้นกันแล้วกัน เออ ว่าจะเป็นตัวอะไรนะ ผมคิดว่านะครับ เพราะมันเขียนไว้ว่าจะเปลี่ยนเป็นนักเตะ ที โอ ที วาย วา หนึ่งร้อยหกอ่ะ เออ ในวีคเนี้ย เนี่ย ในสัปดาห์ที่สี่นี้นะครับผม ในจุดต่อไปนะครับ ที่จะปรับปรุงนะ ตรงเส้นทางรางวัลนะครับ นั่นคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยครับ เดลเปโรนะครับผม เดลปิโรเนี่ย มันเขียนไว้ว่าจะเปลี่ยนเป็นนักเตะ วา หนึ่งร้อยแปด ที โอ ที วาย นะครับผม ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นสุ่มหรือเปล่านะ หนึ่งร้อยแปด แต่คิดว่าก็อาจจะไม่สุ่มแหละมั้ง เหมือนตรงคานาวาโร่ปะ เออ คิดว่าน่าจะเหมือนเดิมอ่ะ คือเดิมทีมันไม่ได้เป็นการสุ่มเนาะ มันคือได้อยู่แล้วเนาะ ทั้งตรงคานาวาโร่ทั้งเดลเปโรเลยเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าน่าจะไม่สุ่มหรอก ตรงคานาวาโร่ก็น่าจะเป็นการันตีหนึ่งร้อยหกสักตัวหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าตัวอะไร ส่วนตรงเนี้ยก็จะกลายเป็นการันตีหนึ่งร้อยแปดแทน ซึ่งไม่รู้ว่าจะตัวอะไรเหมือนกันนะครับผม ก็รอดูแล้วกันนะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ การปรับแบบนี้ผมว่าดีนะ เพราะว่า คือก่อนเดิมมันเป็นเดลเปโรอ่ะ เอามาเพื่อ เออ ยังไงก็ได้กันทุกคนอยู่แล้วไหม ในกิจกรรมที่แล้วอ่ะ มันจะเอามาเพื่ออะไรอ่ะ เกือบทุกคนสิ ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าทุกคนเกือบ เออ ในกิจกรรมที่แล้วเนี่ย ไอเดลเปโรเนี่ย เออ ดีแล้วแหละ ผมคิดว่าดีนะ แล้วยังไงอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ไอตรงสัปดาห์ หนึ่งถึงแปด เนี่ย ถ้าเล่นตลอดอ่ะ ทุกคนมันได้กันอยู่แล้วครับ ผมว่าโอเคนะ เอามาแจกเป็นตัวฟรีไปในกิจกรรม ผมว่าโอเคนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับ ที่จะปรับปรุงนะครับผม นั่นก็คือตรงหลักนะครับผม ตรงหลักตรงนี้นะ จะปรับปรุงตรงไหนบ้าง จุดแรกเลยครับ ก็คือตรงนี้ครับ skill game นะครับผม จะปรับนะครับผม จากสามครั้งนะครับ กลายเป็นหกครั้งนะครับผม ใช่ครับ ทุกคนฟังไม่ผิดครับผม ปรับจากสามกลายเป็นหกนะครับ แล้วมันไปลดตรงไหนล่ะ มันมาลดตรงนี้นะครับผม ลดการดูโฆษณาลงครับ จากห้าครั้งนะครับผม ก็จะเหลือให้ดูแค่สองครั้งนะครับ ต่อวันนะครับผม ก็ง่ายๆ ปรับตรงนี้ไม่มีอะไร มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรครับ แต้มกับโทเค็นได้เท่าเดิมครับผมตรงนี้ เออ มันแจ้งไว้ว่าได้เท่าเดิมนะ ซึ่งจริงหรือเปล่า ก็น่าจะจริงแหละ มันคงไม่โกหกเราหรอกนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมไปลองนั่งเช็คลองคำนวณดูอีกทีหนึ่งก็ได้ เออ ไม่ใช่ปัญหาหรอก ไอ้เรื่องมันปรับจริงไม่จริงตามที่มันพูดนะครับผม แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ในหลักตรงนี้นะ ก็คือตรง skill game นะครับผม skill game ที่ว่าคือยังไง ก็คือนี่เลยครับผม skill game ไอ้กระต่ายเตะบอลอะชิ่งไปชิ่งมาครับ มันจะถูกเปลี่ยนนะครับผม คือทาง อี เอ ได้แจ้งว่ามันเป็นกิจกรรมที่เพิ่งมีเข้ามาเนี่ย เป็นครั้งแรกเนาะ แล้วมันดูมีความท้าทายเกินไปประมาณนั้น เขาก็เลยจะเปลี่ยนนะครับผม เป็น skill game แบบอื่นแทนนะครับผม สำหรับไอ้กระต่ายเนี่ย ดังนั้นนะ อ่ะ มาเล่นหน่อยดีกว่านะ เพื่อได้บันทึกจดจำไว้ใน ช่องนะครับผมว่ากิจกรรมนี้นะ มันได้มีอยู่นะครับผม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เห็นแล้วนะ เออ ขอย้ำอีกทีหนึ่ง เราจะไม่ได้เห็นอันนี้แล้วนะครับผม มันจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ เอาจริงๆมันยากตรงไหนวะ อี เอ ไอ้เหี้ย กูไม่เข้าใจวะ ทำไมมึงต้องเอาออกวะ กิจกรรมออกจะน่ารัก น้องน้อยกระต่ายเตะบอล แล้วชิ่งไปชิ่งมาแค่นั้นเอง มันดันคิดว่ายากมันเลยจะเปลี่ยนนะงงวะไอ้เหี้ย เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับ สำหรับไอ้ skill game กระต่ายเนี่ย คิดว่ามันไม่ควรเอาออกหรือควรจะเอาออกนะ หรือมันควรจะไปแก้ไขตรงอื่นแทนที่จะมาแก้ไขตรง skill game หรือเปล่านะครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผม แต่ผมว่ามันฮานะ คือเพื่ออะไรอ่ะ งง มันก็เล่นได้ มันก็ไม่ได้ยากนะครับผม สำหรับผมอะนะ เออ แต่คนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคิดยังไงนะครับผม เราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่านะ ที่มันจะแก้ไขนะครับผม นั่นก็คือตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับ ปกติเนี่ยเราจะต้องสุ่มวันละสองครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้ผ่าน quest นี้นะ ไอ้ภารกิจเนี่ย ก็คือ quest นี้ เออ อยู่ไหนวะ อยู่นี่ นี่ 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 เราจะต้องสุ่มสุ่มสองครั้งใช่ไหม ไอ้ตรงที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ ต่อวันเราถึงจะผ่านอันนี้เนาะ ซึ่งต่อไปนะครับ มันจะเหลือแค่ให้เราสุ่มแค่ทีเดียวนะครับผม เพื่อที่จะผ่าน quest อันนี้นะครับผม ก็อันนี้ก็ง่ายๆ จากสุ่มสองกลายเป็นสุ่มหนึ่งนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมที่จะปรับปรุงนะครับ นั่นก็คือ Challenge Mode นั่นเองนะครับผม เดิมทีนะครับ เราจะเล่นได้แค่อาทิตย์ละครั้งนะครับ ไอ้ Challenge Mode เนี่ย แต่การปรับปรุงครั้งนี้นะครับ จะปรับให้เราเล่นได้อาทิตย์ละสามครั้งนะครับผม ก็ง่ายๆเลย เราก็น่าจะได้โทเค็นมากขึ้นนะ ผมคิดว่าไม่น่าจะได้เท่าเดิมหรอก ต่อให้เล่นสามครั้งก็ตาม ผมคิดว่าน่าจะได้ครั้งละห้าสิบหกเหมือนเดิมแหละ แต่เล่นได้มากขึ้นอีกสองครั้ง จากหนึ่งกลายเป็นสามครั้งนะครับผม เอาละครับ ก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับการปรับปรุงนะครับผมกิจกรรม ที โอ ที วาย หลังจากผ่านมาหนึ่งอาทิตย์นะครับ ปรับปรุงตามอะไรตาม feedback ของผู้เล่นนะ ทาง อี เอ ได้แจ้งไว้แบบนี้นะครับผม ซึ่งถามว่าดีขึ้นไหม ผมคิดว่าก็มีจุดที่ดีนะครับผม หลายจุด อย่างเช่นตรง Exchange อะไรเงี้ย ผมว่าโอเค อย่างการดูโฆษณาเนี่ยอาจดูน้อยลง อันนี้ก็โอเคนะ แต่ว่าเราก็ไปเล่น skill game มากขึ้นอีกอยู่ดี แต่ว่าการเล่น skill game กับดูโฆษณาเหมือนเล่น skill game จะเร็วกว่าเนาะ เออ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วมีตรงไหนอีกที่น่าสนใจ อ่ะ ตรงเดลเปโลเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนาะ คานาวาโลก็เปลี่ยนเป็นอันอื่น อันนี้ก็โอเคนะครับผม ผมคิดว่าดีเลย ยังไงนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะ ว่าตรงไหนดีนะครับผม ก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผม หรือในบางจุดนะครับ ที่คิดว่ามันฮานะครับผม ซึ่งว่าแม่งปรับทำไมวะ อย่างไอ้กระต่ายเงี้ย ไอ้ตรงกิจไอ้ skill game กระต่ายเนี่ย ปรับทำไม ผมว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรอยู่แล้วนะ มันก็ไม่ได้ยากนะสำหรับผมนะครับผม อ่ะ โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับผมให้ทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม ก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สมาชิกก็จะมีกลุ่มไลน์ให้เข้าด้วยนะ ถ้าผมว่างผมจะเข้าไปตอบนะครับผม หรือสามารถสนับสนุนได้ด้วยการโดเนทนะครับผม มีลิงก์ใต้คลิปเช่นกันนะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น Super Thanks นะครับ Super Thanks ก็จะเป็นคำว่าขอบคุณนะครับผม อยู่ใต้คลิปเหมือนกัน ใกล้ๆกับปุ่มกดไลค์กดแชร์ของ YouTube เลยนะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆต่างๆนะ ที่ผมจะทำเรื่อยๆนะครับผม เกี่ยวกับเกม FIFA Mobile นะครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือในไลฟ์สตรีมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย